สวัสดีครับฮอดแล้วครับบ้านเล่าน้อยครับ ขอว่างยโสธรครับมื้อนี้ ทีมงานอีสานใต้ครับ มื้อนี้มา สวัสดีครับ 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 ตกใจ สวัสดีครับ
ตกใจตัวเองเหมือนกัน
ต่อ อยู่นี่บ้านเดียวกันก็ไม่หน่อย
ขนมกินโพมุงอิงน่ะ
อากาศไม่ตะหอนนะ มันเอา
แม่นจ้ะมันเอา ต้นไม้บ่ติงเลย
ลมเอาอีหลี หวังว่าจะบ่ได้เป็นผู้ประสบภัยเป็นผู้ประสบภัยสู่งานเลย บางหันใส่กระโปรงยางดีมันได้กำลังสินานซิบแตกในท้อง
สิใจยางดีว่ะ
เป็นผู้ประสบภัยทุกงานเลย
อะไรอย่างนี้
เสื้อผ้าน้ำอีหลาไปพุ่นกันจนเดี๋ยวเอามาซักอยู่รีสอร์ท มันต้องไปให้มันสุดเนาะมาเดี๋ยวเนาะ
เนาะ
เอาให้สุดแล้วหยุดที่เธอใช่ไหมคะรัตนาพร
ตาม <laughs>
I don't know จักกิโลมืออื่น maybe
มื้ออื่น70โลจ้ะบ่ไกลจ้ะ
It's not that
บ่ไกล
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ค่ะ
far. 70
อยู่ไส
70โลอยู่ไส
kilometer.
พี่บี
It could be take about just 3 hours from here, but
ม่วง 30
อ๋อ
5 hours far from home.
อย่าบอก นะ
ไม่ไกลค่ะ
ชั่ว
บ่ไกลจ้ะ
ไป
ชั่วโมงชั่วโมงเดินจากนี้จะมาหาชั่วโมงครึ่งผมได้
ชั่วโมงเดียวจ้ะ
อ่า
จากอุบลไปบ้านเลย
แม่ฮักจากอังกฤษครับ
เธอจะกดดันคนอื่นไม่ได้นะคะ Mr. Will.
<laughs>
You can't take the pressure on them. ว่า คิดหนักเราคิดหนักแล้ว
แต่ว่าทางเขามามืดแห้ง
เนี่ยเพิ่นว่าถ้าจะให้ฉันตัดสินใจ ไปขนาดฉันว่า ใจง่ายจังเลยนะเราเนี่ยใจง่ายนะ
พอเรากำลังม่วน
แมนอีหลี
เดินแล้วเดี๋ยวมา คุ้มแล้วรอบนี้เราคุ้มแล้วจ้ะ เราได้ไปทุกจังหวัดเลยคุ้มแล้ว
คุมทุกงานอีหลี No, I don't think that be much different.
คือเธอเนี่ย
ไปจุดบั้งไฟ <laughs>
I am บั้งไฟตะไล
อ่ะยังเนาะ มาแล้ว
Pardon? It's a well, it's just like a
มัน
fire, the firework.
เออว่าอยากบอกภาษาอังกฤษแต่บอกว่าเป็น เออ มันขึ้นข้างบน
She said it's
เสียงมัน
like a work is go up to the sky.
เขาพ่อบ้านพ่อมีบั้งไฟไหมจ๊ะ ต่างประเทศ
She say have we have it over there.
What? Fireworks?
บั้งไฟ
บั้งไฟตะไล
บั้งไฟ
บั้งไฟตะไล
It is similar to firework, but it's go a bit higher.
Like the rocket
Yeah, like a rocket, but
แล้วมันก็ขึ้นเหมือนเครื่องบิน
yes, but in Thailand they have a competition with this. If who's go higher, they's gonna be the winner.
บั้งไฟตะไล
Yeah, normally they do it in the day. เอาลูกสาว เอาผิวไว้ก่อน
อุ้ยหนารักอีกแล้วแม่หน่อย
แม่พวกแม่เฮ็ดเองเด้นี่
I don't think they do competitions like that in the UK because they get arrested for terrorism charges.
Yeah. โอ้ห่อนมากเลยมัน
ฮ้อนครับ
เอาไปตะนาย
แต่ว่าทางเขามามืดแห้งมาจากสีเกตวันเนี้ยมาฮอดมาเห็นไฟอันนี้แหละเอ้ามันคือไกลๆก็เลยว่านำแมปมา
เนาะ มืด
ทางเขามาก็มืดแห้ง
แต่ว่า กระบินก็เป็นตาย้านคือกันเด้
แม่นครับ
งานกระบินมืออันวัดวังบัวทองอีหยังนั่นน่ะ
อ๋อ
เขาลึกคือกัน
เข้าไปในเขาเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อ
Yes, it's a toilet there. It's a 10 baht.
But at least you don't have to walk miles to try and find it in the dark.
Yeah.
มื้อคืนตีย่างไก่ของน้ำไฟกระดับดู
อ๋อ
แม่ค้าน้อยเหรอ มาทำอะไร มาขายของเหรอ
I feel like she always puts me under pressure.
หูมี
เอานักเลงตีกัน
แม่ได้น่ะเนาะ
I think if it was just us, I'd definitely go.
นี่กะว่า
ครับฝากเป็น
ถ้ามีแต่เฮานี่ ต่ออีกน้อยๆว่าอยู่โอ้ นวนครปีที่แล้วบ่จ้ะ อ๋อจ้ะ
ครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจให้แหน่นะครับยังไงฝาก EP ต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ